สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ได้มาวัดท่าซุงสาขาอยู่วังน้ำเขียว ผมจะเอา หลวงพ่องามๆไปฝากครับ ครับ สวยมากครับอยู่วังน้ำเขียวนะครับ สาขาที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ครับ นี่มาอีกที่หนึ่ง สาขาเดียวกับ ท่าซุงวังน้ำเขียว สวยงามมากครับ เพื่อนๆมานะครับ วิหารแก้ว ครับนี่ในอุโบสถ ครับ ท่าซุงสาขาวังน้ำเขียว ครับสวยงามมากครับ เพื่อนๆมานะครับอย่าลืม ที่วังน้ำเขียว สวยงามมาก ครับ เพื่อนๆมานะครับ ท่าซุงสาขาวังน้ำเขียว ครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้จะเข้าไปที่วังนาคินของวัดท่าซุงสาขาวังน้ำเขียวครับ เพื่อนๆ มาเลยนะครับ ได้ชมได้เห็นแล้ว พาลูกหลานมาครับไม่ผิดหวังเลย ครับ นี่ ปากทางเข้าวังนาคิน สวยงามมากครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาถึงวังนาคินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงไปข้างล่าง ไปดูความสวยงาม ครับสวยงามมากครับ ครับได้มาวัดท่าซุงสาขาวังน้ำเขียวเป็นไงบ้าง
ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ
เห็นไหมนักท่องเที่ยวก็บอกว่าสวยครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ นี่ในบริเวณวัด ท่าซุงสาขาวังน้ำเขียว ครับ อยู่ในป่า ร่มรื่นมาก แต่ผู้ใจบุญเยอะมากครับวันนี้ มีพิธีบวงสรวงในหลวงวันนี้มาพอดี เขาบวงสรวง ให้กับรัชกาลที่9ในหลวงของเรา แต่มาไม่ทันครับ เสียดายมาก